อ้าวฮัลโหลฮัลโหล อุตส่าห์ขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้ว พี่ไปเหรอ ไหนไม่รู้แฮะ กินมาก่อนแล้วกันหนึ่ง จะว่าไป สูง ไม่ย่อยเลยนะเย้ยตกตกตกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 โดนยิงโดนยิง เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ปีกบอลโลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เจ็บอุ้ย เฮ้ย ปีกบ้า โอ้ยเจ็บหนักเลย โอ้ย แต่ว่าไปใครยิงแล้วล่ะ ใช้สลิงตั้งแต่แรกก็น่าจะดีนะ เปิดโอเคอย่างละหนึ่ง เอ๊ะ ว่าเหมือนเมื่อกี้เราจะผ่านมานะ ไปดูสิ ใช่ตรงนี้เปล่า หนึ่ง เออใช่เลยหมู่บ้านนั่นแหละโอเค เอ๊ะบอกว่าอยู่แถวนี้เหรอ หลังนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเก็บปืนก่อนเดี๋ยวคนเขา ไม่ใช่โจรเนาะ เอ๊ะไม่ใช่หลังโอ้โหหลังนี้ขึ้นไงล่ะน่ะ อุ้ย ไม่ใช่ฮะ หลังไหนกันล่ะน่ะ รถ อยู่ใต้น้ำ นี่หรอก เอาของ เอาโป่งเอาปืนขอโทษนะครับ ไม่มีค่ะ ขอโทษครับ โอ้ยหลังไหนกันล่ะน่ะเฮ้ย หรือเปล่าเฮ้ยหลังนี้หรือเปล่าหลังนี้หรือเปล่า จุ๊บ ยังไม่มี ฮัลโหลใช่หลังนี้เปล่าฮัลโหล แอบกริป เดี๋ยวนะเดี๋ยวตอนกลางคืนแล้วเหรอ เอามาไว้ตรงนี้ดีกว่า โอ้โอ้ตอนกลางคืนแล้วผมต้องรีบนอนละ เดี๋ยวผมว่าผมจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยน อะไรไม่ได้สิ ชุด เฮ้ยไม่ตายได้ไง3 นัดแล้วนะ เฮ้ยอึดจัง โดน ตั้งดี แต่เขียวๆตัวแรก อาจจะไม่ค่อยร้ายแรง เอ้าโอ้ยไม่ได้ใส่แม็กหนึ่งตั้งนาน เอ๊ะ ดีนะใส่เก็บเสียงไว้แต่ ปืนนี้นี่สิ เก็บเสียงเลยบอกให้ทำมาก็ไม่มีใครทำ อะไรอะ พวกซอมบี้เมื่อกี้หรือเปล่า เขียว เอ้ย ไม่น่าใช่ อู้อู้อู้ เล่นปืนเหรอ ซอมบี้แมว เล่นปืนเหรอเฮ้ย ระเบิดได้เหรอ เฮ้ย ยัดหมดหมึกเลย เฮ้ยเว้ยแล้ว ดังมากกว่านี้เดี๋ยวศัตรูจะล่วง เงียบดูโอเค โอ้เขียวเพียบเลย โอ้ย เกิดใหม่กันได้หรือไงเนี่ย โอ้ นี่มัน เสียงเหรอ ใส่ไม่ได้ เสียงอะไรไม่รู้ แกไป อ๋อหิว โทษนะครับ อยู่3คนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอจิ๋ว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  ไอจิ๋วไอจิ๋ว โหหมดหมึกเกลี้ยงเลย ไอจิ๋ว เฮ้ยยังมีพวกซอมบี้มาเรื่อยๆอีก ยัดหมึกใหม่กันหมดเกลี้ยงแล้วจิ๋วจิ๋วเหรอ กระดูกถือธนู skeleton แน่นอน อันตรายฮะ นอนละ บ้านหลังไหนให้นอนได้บ้างเนี่ยโอ้นี่ก็เต็มเอียดเลย โอ้ยนั่นก็มา มาเหรอมาเหรอ ในนี้อาจจะมีบ้านอาจจะมีที่เตียงที่นอน เอ้า ติดอย่างนี้ พีระมิดเหรอ ไม่ใช่พีระมิด เอ๊ะ ไม่มีเตียงแถม อุ๊ย ใจจริงๆ อุด ให้ด้วย บ้านหลังไหนนอนได้บ้างเนี่ย โอ้ย skeleton อาจจะไม่มีที่นอนก็ได้ อะ ทำไร่ทำนากัน โอ้ยโอ้ย โอ้ย หลอนกันทุก ตัวเลย ชิดไก่ยังวืด เอาหมดแล้ว เดี๋ยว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  โอ้ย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 สลิงช่วยด้วย สลิง สลิง เดี๋ยวสลิง อุ้ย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  โอ้จะตายเอา ที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้หน้าสลอนอีกแล้วไม่หมด เที่ยงเลยอุ้ย เที่ยงเลยอะ เฮีย อุ้ยธนูปักหัว กัดไหล่ซ้ายเฮ้ย ดีนะติดหมวก เดี๋ยว เฮ้ยเสียง ว่านะ ว่าผมรอเช้าดีกว่า โอเคฮะ นี่ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย โอ้ย บอกกันที่เร็วกว่านี้ว่ามี พวกศัตรูพวกอะไรอยู่อะ พวกมาเฟียไม่บอกกันหน่อยอะโอ้โห เดี๋ยว แต่ไม่ปลอดภัยอะ ในกล่องนั้นมีอะไรมั่งอะ ถ้าได้ยิน แบบตอนเช้าเลยนะ โอเคแค่นี้แหละเจอกัน มาทับก่อนแล้วกันสักนิดนึง เฮ้ยโอ๊ย โอ๊ยเดี๋ยว นั่นนะ เหมือนได้ยินเสียงใครบนนี้เลยอะ ก่อนแล้วกันจะบงจากไหนนะ อุ๊ย แย่แล้วอาการแย่กว่าเดิมอีก ก็รู้สิผมอยู่ แต่เราอยู่อะ ไปดีกว่า นัดเดียวแล้วสิ จากเมื่อคืน2 นัด จะว่าไป เรากินอะไรแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่า ข้าวเปล่านะ ข้าวเปล่านะ เอาเรื่องแล้วไปก่อนไปก่อน นี่ฮัลโหลช่วยส่งกองกำลังมาด่วนเลยนะ เฮ้ยได้ยินไหมเนี่ย สัญญาณ อ๋อ เราอยู่ที่ทะเลทรายสัญญาณจะไม่ดี เฮ้ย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 แย่แล้วอุ้ยโดนติด เฮ้ยอย่ายิงชาวบ้านสิวะ เฮ้ยต้องการอะไร เฮ้ย ของในกล่องอะไรแล้วเนี่ย โอ้ เฮ้ยไอ้หนู ตายเลย สองนัดได้อยู่ โอเคไปเปิด เออ โอ้ โหสงครามทั้งนั้นเลยนี่ โอเค เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะโอ้ มันไปหมดเลย อุ๊ยอุ๊ย นี่ทำไม นั่นน่ะ เฮ้ยตายอย่างนี้ไม่ดีแน่เลย หิว อะไร กินเนื้อ ไอ้จ้องอยู่ แว่นเด้อ ดีครับ เป็นใครครับ วิ ใส่แว่นเหรอ ไอ้พวกมาเฟียเนี่ยเลยโอ้ย ว่ามันแน่เลยว่า จะขึ้นไปไงนั่นน่ะ ทำบิดเลยเหรอ อะไรมาน่ะ เก้าเหรอก็ เคยเห็นมาก่อนเลย โอ้ อุ๊ย ใส่หน้ากากเหรออุ้ยนั่นมันเป็นพวกตัวอึดนี่ เอาไป ทำไมมันเป็น นะ จะบอกนะจะให้ทำงานตอนกลางคืนนะชุดสีดำเลยนะ เตรียมตัวแน่นเอียด เนี่ยไปกัน เอาแล้วกัน มา โอเค ต้องรีบขึ้นไปโอ้ยเจ็บ สลิงก็ได้อันใหม่มาแล้ว เฮ้ย เย้ยอุ้ยอัดไอ้เฮ้ยโอ้ยเจ็บท้องเฮ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย เฮ้ย เจ็บโอ้ยกระแทก โอ้ยเจ็บเจ็บ เออ โอ้ยโอ้ยเจ็บ แตะก้อนเมฆแล้วเนี่ยภูเขาสูงจะมากเลยเนี่ยสูงจะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เคล็ดลับ โอ้สวยดีนะ เดี๋ยวนะ เราจะต้องอยู่นี่ฮัลโหล นี่มีใครฟังอยู่ปะเนี่ย2 วันแล้วนะวัน2 วันแล้วนะ เออฮัลโหล เฮ้ยกูจะตอบได้เออ พอดีไม่ค่อยว่างโอ้ไม่ว่างกับผีอะดิ จะตายแล้วเนี่ย เออโชคดีเด้อโชคดี เอา อะไรเนี่ยบอกโชคดีโชคดีแล้วก็ไปเลย วิธีทางสูตรนี่มันอะไรกันอะ ค่อยๆลงแล้วกันโอ้โหมาคุยแค่นี้ ไม่ค่อยว่าง ไม่ค่อยว่าง มันน่า ปืนกกปากยิงเลยโอ๊ยโอ๊ย นี่บอกไม่ว่างไม่ว่าง โอ้ย ภารกิจคืออะไรล่ะเนี่ย มาที่นี่ทำไม จะให้อาวุธสงครามมาทำไม เฮ้ย โอ๊ย ตกน้ำพอดี ไม่ค่อยเจ็บมากแต่ เฮ้ยน้ำกระแทก ไปนี้ก็ยิงได้ไกลเหมือนกันนะน่ะอุ้ย โอ้ยเอา วงผิด โอ้ยกระบอง เฮ้ยพระจันทร์ก็สวยดีนะ ยิงหาพระจันทร์เลยได้ไหมนี่ โอ้ย เดี๋ยวไป กินก่อนแล้วกัน อร่อย ทีนี้แหละ ถ้าไป ของก็อุ้ย ชัดมาก อุ้ย รถให้มาทำไมอ่ะ แต่ว่าไป ไม่น่าไปเลยตรงนั้น ปืนนี้เก็บเสียงอยู่ปืนเดียวเหรอ หายไปไหนอ่ะพวกนั้น เฮ้ยซอมบี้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  มืดเอ๊ะหมึกหมดอีก ใส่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 โอเคได้ละ แล้วกัน โอ้ยแล้วพวกมันหายไปไหนแล้วเนี่ย ได้ไงอยู่นู่นอุ๊ยอุ๊ยเอาอุ๊ย ดีนะ กระสุนมันได้ฝั่งไหน หายเลยเฮ้ย อะ เป็นเพื่อนกับ เปอร์เหรอ เอาเจ็บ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 อุ้ยอุ้ยหลบซ้ายขวาซ้ายขวาเทคนิคนี้มันอะไรกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ย แค่ขนาดนี้ปืนที่ดีสุดคือปืนนี่แหละ อู้อู้จะตายแล้วจะตายแล้วเฮ้ย ตายปะเนี่ย ตายตายนี่ แล้วพวกนี้ ไม่ได้ละ ชาวบ้านคนโอลมาด พี่ครับ ใจเย็นครับพี่ ออกไปออกไปอย่ากัดนะ เวลา reload เลย เออ อุ๊ยเอาเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่จากไหนอะ รู้ละพอรู้ละ อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บหนักเลยโอ้โห นี่มันเล่นเอาตายนี่ โอ้ย เติมก่อน สน ต้องไปตัดไม้ หาพวก อะไรมากันบ้านสักหน่อยเฮ้ยอย่าทำร้ายชาวบ้านนะเฮ้ย ไอ้พวกนี้เนี่ยโหไม่เคยเป็นสุขเลย มีทั้งซอมบี้ทะเลทรายและซอมบี้ทั่วซอมบี้แบบคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดติดโอ้โหแต่ไปเจอแมงมุมหยีเกลียดแมงมุม ออกไป ไปออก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 ไป เนี่ย ระยะสั้นมากเลยน่ะ เฮ้ยยังเหลืออยู่ ดูนะยังเหลือ มันตีตัวไม่มาอุ้ย อุ้ยตีแล้วทำไมมัน หิวน่ะ skill โดนยิงไม่ดีเนี่ย อะไร นอนเหรอจะไปนอนที่ไหนเราไม่มีนอน นี่ฮัลโหลทางศูนย์ ฮัลโหล เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ได้ยินเสียง ว่าสัญญาณไม่ดีจริงๆด้วย น่าจะบอกว่าต้องคืน ไม่น่าใช่เวลาที่ผมโทร ไม่ใช่เวลาที่เราโทร เฮ้ยเอ้ย อุ้ยระเบิด นะไอ้นั่นมันตัวพีชีพเหรอ โอ้ย มีทางเลือก โอเค เก็บกระสุนอุ้ย เป็นหลายนัดเหมือนกันนั่นน่ะ เฮ้ยเอ้ยอย่ายุ่ง ระยะใกล้นะไม่มีทาง แพ้หรอก ไอตัวพีชีพยี่แมงมุมแมงมุม น่ากลัวตัวบักเอกเลยขย้ำอันเดียวตาย เออ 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 เหนื่อยเอาเรื่องเลยนะเนี่ย โอ้ยหิว ถือปืนก็หนักเหมือนกันนะ ปืนนี้ พวกมาเฟีย ตายเถอะ เฮ้ยสมมติ เร็วเร็วรีบเติมเร็วรีบเติมเร็ว เอ้ยงงอยู่เหรอ นี่เรื่องยากจัง เออ หมด แล้วนะ ไปดูศพพวกมันหน่อยมีอะไรบ้าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เฮ้ย ตัวบอสมันเหรอหัวหน้ามันเหรอ รู้แหละยิงก่อนละ ไม่ถามหรอกไอ้พวกนี้คุยไม่รู้เรื่อง คุยด้วยเปล่าไม่รู้เรื่องต้องคุยด้วยลูกกระสุน คุยด้วยคำพูดมันไม่รู้เรื่องเนี่ย เออ แมงมุม เจ็ด ได้เลยเหรอ อุ๊ย มาจากไหนล่ะนั่น โอ้โอ้เย่แล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยจากไหนอะโอ้ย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  โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อะละ อุ้ย มันใครกันเนี่ยเฮ้ย หนึ่งใน ลูกน้องตัวประกาศเหรอ ใส่แว่นเนี่ยเมื่อกี้นี้เห็นนะ โอ้ยแต่จะไป โอ้ไม่ใช่ย่อยเลย โอ้ยไม่ได้นอนเลยแล้วเนี่ย เนี่ย แปะเข้ามา โอ้ย อะไรกันกันนักกันหนาเนี่ยไอ้หูพักสบาย หูสบายตาไม่เคยจะตายเลยนะ หายไปอีกแล้ว จะเป็นหุบขึ้นไปแล้วสินะ ตรงนี้น่าจะตายไปเองนั่นแหละ ว่า มันจะทนแดดได้นะตัวพวกนี้ ซอมบี้ไม่ชอบแดด หนึ่งอย่างแล้วที่ รู้เกี่ยวกับพวกมันอ่ะ ไม่ได้แล้ว เฮ้ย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  จากไหนอะน่ะ พอ4 นัดเลย นัดที่5 6 7รีโหลดให้พร้อมก่อน อุ้ยมันมากันอีกแล้วไม่ หมดไม่สิ้นจริงๆ แพ้มัน มาได้ทุกที่ทุกเวลา สาธุ ครั้งนี้ต้องเอายันไปละ นี้ถึงไหมนะ ตรงนี้กันอุ้ยถึงด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะเอายันทัน เฮ้ยโอเค ไม่เจ็บมากโอ้ย เจ็บปุ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ตก โอเค ไปที่เดิมสินะเฮ้ยยะ เย้ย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 จะตกจะตก นี่ฮัลโหล ฮัลโหล ว่าที่ฮะอะไรอะอย่างไรอะ แล้วก็ตัด เอ๊ะ มันน่าจะสูงกว่านะ เอ๊ะ เฮ้ยยะ เย้ยเย้ยเย้ยอุ้ยตกไม่คิด ขา กระดูกแตกนี่เมื่อกี้นี่ ขาหักเนี่ย ว่าไปสูงใช่อุ๊ยโอ๊ยสูงใช่ย่อยแล้วน่ะ ขอร้องละ ถึงแล้วแหละไม่มีเวลามาก ไอ้ยะ อะไรนะไม่รู้ละเฮ้ยเย้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหสูงมาก ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไปทำอะไรทำอะไร ด้านนอกด้านนอก สูงสูงเออนั่นไง เย้ยเย้ยอุ้ยอุ้ย ตกที่สูง จาก ที่เดี๋ยวนะ จากที่ฮะ เกิดอะไรขึ้นอะ